สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนมาพบมาพ้อกันคือเก่าจ้า
พา
กันได้หยังกินเนาะจ้ามื้อนี้สำหรับเมนะคะ ได้แกงเผ็ดปลาดุกจ้า แกงเผ็ดปลาดุกใส่ใบล่าหรือว่าใบยี่หร่านั่นล่ะพี่น้องอื่นเฮาก็ตั้งกระทะได้เลยจ้า
ก่อนอื่น
แล้วก็ใส่น้ำลงไปเนาะค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงนะคะ เมซื้อเครื่องแกงจากตลาดค่ะ เป็นเครื่องแกงเผ็ดสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนบ่ต้องมานั่งโขกนั่งตำอยู่จ้าเมื่อยค่ะก็ตามด้วยกะปินะคะกะปิหรือว่าเคยนะคะ ทุกคนใส่แบบนี้ไปเลยจ้า สูตรไผกับสูตรไผเด้อพี่น้อง แล้วแต่เลยจ้า แล้วแต่สะดวกเด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าถ้าผู้ใดสิเอาสูตรเมไปใส่ก็ได้จ้าเฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆ วัตถุดิบก็ง่ายๆจ้า พากันเฮ็ดตามนี้ก็ได้เลยจ้า เอาสูตรเมไปเฮ็ดรับรองแซ่บแน่นอนจ้า ทุกคนเชื่อฝีมือเมโลดจ้า
เม
ก็จะตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากันจักหน่อยนะคะ แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้นะคะ เมก็สิมาเริ่มปรุงอีกนะคะ ว่าสิใส่ส่วนผสมอิหยังแหน่ มาจ้า เบิ่งตามกันเลยจ้า ปรุงรสนะคะ เป็นน้ำตาลจ้า เป็นน้ำตาลไส้แดงไส้ขาวก็ได้เด้อจ้า อื้อเฮียสะบัดแห้งโพดเพื่ออยากให้เห็นเม็ดว่าเป็นน้ำตาลอีหลีจ้า แล้วก็ตามด้วยอะไรเอ่ย ทุกคนมาลุ้นกันจ้า <laughs> โอ้ยน้องพี่น้องตาสะอ่อน ผงชูรสนะคะ ผงมหัศจรรย์นะคะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้ะพี่น้อง ความแซ่บความนัวบ่ได้ปานี้ผู้ใดเด้อบอกไปก่อน แล้วก็ปรุงซ้ำนี่จ้า แล้วก็ตั้งน้ำไปคือเก่าค่ะ ถ้าว่าไอ้นั่นก็ช้อนเอาเอาซ้อน เอาฟองมันออกเด้อจ้าพี่น้อง แม่แกงแบบนี้เด้อค่ะ ผู้ใดสิแกงแบบใดอันนั้นก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าแกงแบบนี้มันง่ายมันรวดเร็วพี่น้องเออบ่ต้องไปยุ่งยากฟ้าวไปขายของเด้อจ้ะนี่ อืมฟ้าวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ดเวียกพี่น้องเออเวลามันเร็วเร็วแต่ละมื้อพากันเบิ่งต่อไปแม่ก็สิซ้อนฟองออกแล้วล่ะเจ้อจ้านี่
อะ
ขั้นตอนนี้นะคะ อันหนูสิปรุงไปเลยเด้อค่ะ นี่มาซิมเบิ่งจ้าหลังจากที่ซิมแล้วแจ๊บแจ๊บแจ๊บได้ยินบ่พี่น้อง บอกปรากฏว่าแซ่บแล้วพี่น้องนัวละจ้ารสชาติกลมกล่อมพอดีละจ้า คือเจ้าของคือปรุงได้เป๊ะเวอร์แท้พี่น้อง อื้อย่องเจ้าของแล้วหนึ่งเด้อจ้าเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้าอันปริมาณก็ประมาณนั้นเลยจ้ะอืมปริมาณตามที่เห็นแล้วก็เครื่องปรุงตามที่เห็นจริงจังเด้อพี่น้องเด้อพากันไปเฮ็ดสูตรนี้ได้เด้อจ้าแซ่บรับรองนะคะ ต่อไปนะคะเมก็สิเป็นขบวนการเอาปลาดุกนะคะ ที่เฮาซื้อมาจากตลาดที่ให้เพิ่นคั่วเรียบร้อยแล้วแค่เฮาเอามาล้างเนาะจ้ะเนาะใส่ลงไปเนาะใส่ลงไปแบบนี้ให้หมดแล้วก็บ่ต้องคนใดพี่น้องเฮาก็ตั้งให้เพิ่นสุกแล้วบัดทีนี้ก็สิเซาเว้าสักพักหนึ่งเด้อจ้า เป็นจั่งใดแหน่จ้า กลิ่นหอมฟุ้งแม่นบ่จ้า ได้ยินเสียงเมจามปิดจามแปดเลยแม่นบ่พี่น้อง เป็นการเสร็จสรรพแล้วจ้า เบิ่งพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันบัดทีนี้